เอ่มสวัสดีนะครับผมนะ เราอยู่กับช่องนโมทีเอช Channel แล้วนะ วันนี้ผมมาเล่นใน ไอ ดี ตัวใหม่สวัสดีครับผมก็ประมาณนี้ ไอ ดี ตัวใหม่ ค่าก็ประมาณนี้ตายประมาณนี้ แรงสิบสี่นะ ไอ ดี เก่าผมขี้เกียจอะ ขี้เกียจมันมีเยอะเกิน แล้วตอนนั้นผมลืมอัดผมสุ่มในมีดอะมีดเทเดอร์คีย์ ระดับลีตันลี่ ด้วยกล่องโง่ๆที่ผมเปิดมาเอง เนี่ย คนรู้อยู่มีดอะไร ผมสุ่มได้พอบสกินระดับเหล่ด้วยวิลลี่วิลเล่ มา คน วันนี้ผมจะตัดคลิป พยายามจะตัดคลิปแล้ว แต่ผมรู้สึกขี้เกียจมากมากมาก ไอ้คลิปนั้นผมไม่ได้ผมไม่ได้ลงเลย ผมมีแล้วแต่มันก็มีอยู่หลายคลิปที่ผมไม่ได้ลงเพราะว่าขี้เกียจ จัดจัด มันโคตรขี้เกียจเลยแต่ละอัน เฮ้ยโยโย่มีคนได้ Legendary Sword มีคนได้โบ วะ วะ มามันมีคนเร็วแปลกๆ ไม่มีใครเฝ้าเหรอ ไอเอสอง ระเบิด ไอ้ระเบิด อ่าอีสิบสองชั้น ที่เท่าไหร่คิดเลขสี่ ตายหนึ่ง งั้นผมจะอัดคลิปประมาณ ชั่วโมงหนึ่งผมตัดตัดตัดสองนาทีอ่ะ โคตรฮิตเลย ความสามารถเฉพาะตัวล้วนเลย ไม่เกี่ยวเหี้ยกับแฮกเลย แล้วมึงจะบอกคนอื่นด้วยนะว่า กูเป็นคนปกติ โอ้ ไอ้โยมันแปลกๆ มันแปลกๆกันจังเลย เอ็ม สี่ ต้องเป็น เอ็ม สี่ เอ หนึ่งใช่เหรอ อะไรวะ ไอ้ปืนนี่มันเยอะจังเลย โอ้ยสวย โย โย่ two two kill two kill โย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  What is this? Let me this. I don't I don't like you. โอ้โห โอ้ เก้าเก้า kill dead four stick ศูนย์ยัดเคโบ what the fuck? I love it. I die I die จะยิงเหรอ ยิงเหรอ ยิงคมกว่า โทษที โทษที พอดียิงคมกว่า โอ้เหลือเหลือนิดเดียวเอง เหลือไว้ทำไมอ่ะ เหลือสองนาที เหลือนิดเดียว เหลือไว้ทำไม โอ้ โอ้ สวย thanks dude คุณเล่นปืนนี้จุดเล่นเก่งเลยนะ สมัยก่อนไม่ได้ขนาดนี้นะ สมัยก่อนยังโง่เลย ปืนนี้จำได้สมัยก่อนกระโปง โอ้ งั้นผมต้องไปตัดคลิปขอขอตัวลาไปก่อนนะผมนะ เจอกันใหม่ที่ช่องนโม ที เอช เอ็กซ์ ดี นะผมนะ เอ้ยนโม ที เอช Channel นะผมนะ ไปเจอกันใหม่ได้นะผมนะ ขอบคุณสำหรับลิ้งที่สับครับนะผมนะ โอเคครับ